Trendy Monthly
เทรนด์ดีๆ เครื่องดนตรีเดือนนี้มีอะไรกันบ้าง
นี่เราก็มาเข้าสู่เดือนมกราปีใหม่กันแล้ว เราก็เลยมีคนใหม่ๆมาบ้างครับ สวัสดีครับบอล
สวัสดีครับ
แล้วแม็กไปไหนแล้วอ่ะ
ตอนนี้ป่วย ตอนนี้แม็กป่วยนะครับผม
เนื่องจากคุณแม็กป่วยครับ เราก็เลยมีคุณบอลมาแทนนะครับ
ใช่
ว่าแล้วเราเข้าเรื่องเลยว่าเครื่องดนตรีเดือนนี้เรามีอะไร ชิ้นแรกครับผมชิ้นแรก
Boss IR 2 นะครับ
เหมือนชื่อเลย IR นี่ก็คือ
Speaker Sim นั่นเอง แต่จริงๆแล้ว detail เนี่ย ต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ Speaker Sim หรือ Cab Sim มันเป็น Amp and Cab Sim
ก็คือ amp ก็มีให้เลือกหลายอย่างเลย
จริงมีตั้งแต่แบบ Amp British High Gain นะครับ จริงๆก็ตามโมเดลที่เราเคยเห็นใน Boss ตระกูลพวก AIRD ที่อยู่ในซีรีส์พวก GT 1000 GT 1000 Core GX 100ต่างๆ แต่รอบนี้ดีไซน์ของ Boss เนี่ย ผมชอบมากเลยตรงที่ว่ามาในรูปแบบ Boss อะ
ก้อน Standard Boss ว่างั้นเถอะ
ใช่ เลยทำให้เรารู้สึกถึงเหมือน original
แล้วมันก็ก้อนเล็กลงบอร์ดง่าย
ใช่ จะใช้งานเป็น Cab Sim Amp Sim อะไรก็ได้นะครับ ถ้าเกิดแฟนๆ ที่เป็นสาวกแบรนด์ Boss ต้องห้ามพลาด
อันที่สำคัญไอ้ cab ที่มันให้มาเนี่ยมันคือให้มาของค่าย Celestion นะ เรียกว่าครบเครื่อง
เสียงดี
เป็นมีสเตอร์โหลด IR ได้ก็เสียบกับคอมเข้าโปรแกรมใช้งานได้เลย
ดู send return ได้ด้วยนะ เห็นไหมมี
มี send return ด้วย
send return เนี่ย output A B ออกสเตอร์ได้อีก ก็เรียกว่ารอบนี้เขาสามารถนำสิ่งใหม่ๆ กับความเป็นเอกลักษณ์มายัดใส่ตรงนี้ได้ลงตัว
เรียกว่าสวยงาม ราคาก็คิดว่าน่าจะดีด้วย กว่าคลิปจะออกก็คิดว่าราคาคงออกแล้วเนอะ
ใช่ครับ ต่อไปเป็นอะไรครับ
ต่อไปคือ
Wampler ครับผม
ชื่อรุ่นว่า Germanium TUMNUS TUMNUS นี่คือเป็นซีรีส์เดิมที่เหมือนเป็น Overdrive Style Clone Centaur เมื่อก่อนจะเป็นก้อนสีทองใช่ไหมนี่เขาทำมาเป็น Limited เปลี่ยนตัวไดโอดเป็น Germanium Diode
มันคืออะไรครับเจอร์มิเนียม
มันคือวงจรของมันอะ
ก็คือวงจรที่เป็นเจอร์มิเนียม
คือไดโอดอะ
ถ้าอธิบายให้เข้าใจแบบเอาง่ายๆแบบน้องๆฟังแล้วเข้าใจก็คือเป็นการทำวงจรแบบเจอร์มิเนียมที่ดีขึ้น ปรับปรุงการ process ได้ดีขึ้นทำเสียงออกมาได้ดีขึ้น
ก็คือว่าเสียงมันก็จะ aggressive ขึ้นจากตัวเดิมที่เป็น Tumnus เดิม ตัวนี้ก็จะแบบแรงขึ้นดุดันขึ้น
ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็น่าจะเป็น คือถ้าพูดถึง Centaur ก็นึกถึงพวกก้อน overdrive อะไรแบบนี้แหละ แล้วก็มี
ใช่
gain มี treble มี volume อะไรเงี้ย เป็น effect stompbox เรียกว่าแฟนๆ stompbox เนี่ยต้องห้ามพลาด
ซึ่งรุ่นนี้เป็น limited ไม่รู้ว่าจะมาเมืองไทยสักกี่ตัว แล้วก็หมดแล้วยังก็ยังไม่รู้กว่าคลิปเราจะออกนะแต่ใครติดตามอยู่ก็เรียกว่าเร็วๆแล้วกันครับ
ใช่
ก่อนของจะหมด
ต่อมาเป็นอะไรครับ
ต่อไปคือ Pirate Midi ก็คือเป็นค่ายที่ดีไซน์พวก MIDI controller ต่างๆ เป็นแบบพวกสไตล์ Stompbox ซึ่งหลายๆคนคงอาจจะคุ้นเคยกับตัว Morning Star ซึ่งตัวนี้ก็จะออกมาคล้ายๆกันนะ แล้วก็มีดีไซน์ที่อาจจะแบบแตกต่างนิดหน่อย ซึ่งตอนนี้ไอตัวยอดฮิตอย่าง MC6 อ่ะเขาทำเป็นรุ่นใหม่มาแล้วไง Morning Star เนี่ยเป็น MC6 Pro แล้ว ซึ่งราคาก็ดูดันอยู่นะ 10,000 กว่าบาท เราก็เลยมีค่ายนี้มาครับ Pirate Midi
ถือว่าเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ยังอยากได้ Morningstar ในราคาเดิมอยู่นะครับ แล้วก็ผมว่า
ใช่
option ต่างๆเนี่ย จริงๆมันคล้ายกันเลยก็คือสามารถต่อ USB ปรับกับคอมพิวเตอร์ได้
ใช่
ก็คือเป็น Foot MIDI ที่ไว้เซตนะมีจอด้วย
ใช่ มีจอด้วย และในปุ่มหนึ่งก็ตั้งค่าได้หลายอย่าง เราสังเกตในรูปมันจะเห็นว่ามันจะมีเหมือนเป็นไฟสีน้ำเงินกับสีชมพูอะไรเงี้ย ก็คือว่าในตัวปุ่มหนึ่งมันเหมือนมีคำสั่งหลักคำสั่งรอง สามารถแบบ assign ได้ว่าคำสั่งหลักเป็นอะไรคำสั่งรองเป็นอะไรอะไรเงี้ย
เหมือน multi effect เลยนะ
ก็เรียกว่าใช้งานได้หลากหลายเลยแหละ
ก็ถือว่าสาย Stompbox สาย Control MIDI ต้องห้ามพลาดนะครับ
ใช่ และนอกจากไอตัวที่เป็น Foot Control มันก็ยังมีพวก MIDI Adapter อื่นๆ เปลี่ยน TRS หรือว่าเป็นพวก Relay Switch หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลาย ใครที่แบบว่าใช้พวก Foot MIDI อยู่หรือหา Foot MIDI มาใช้งาน ก็แนะนำ Pirate Midi ครับ
ต่อมาครับผม
Friedman
IRX Dual Tube Preamp and DI
จริงๆตัวนี้ถ้าใครแบบเป็นแฟนๆแบบ Tube Man
Tube Man 2 Mesa V Twin เอาง่ายคือแก๊ง Preamp Stomp อ่ะ
ตัวนี้ก็เป็น Preamp Stomp ที่เป็นหลอดจริงเลย ก็คือคล้ายๆกับ Two Note Revolt อะไรเงี้ยแต่นี้ก็จะมีข้อแตกต่างอย่างนึงคือว่าตัวนี้มี IR ด้วย โหลด IR ใส่เข้าไปได้
เฮ้ยแต่ผมเห็นแอบเห็นข้างหลัง ตอนแรกมองว่าไม่มี XLR ก็เลยแปลกใจแต่เห็นว่าเอ้ยเป็น balance out น่าแสดงว่าสามารถใช้สาย TRS ต่อเป็น balance ได้ด้วย
ใช่
ในตลาดเราเนี่ย ถ้าเป็นพวกลักษณะแบบเหมือนคนอยากพก preamp พกพาเนาะแบบไปเล่นข้างนอกต้องการให้เสียงเป็นเสียงที่ตัวเองชอบอะตัวเลือกเนี่ยมีแบบไม่ได้เยอะนะ คือถ้าเกิดจะฉีกไปอีกทีนึงก็เป็น multi effect เลย
ใช่
ใช่แต่ถ้าเป็นในลักษณะเนี้ยจริงๆตัวเลือกมีไม่เยอะนะ แล้ว Friedman เนี่ยก็เป็น amp ยี่ห้อหนึ่งที่ได้รับการยอมรับในตลาด
เป็นแบบบูติกแบบใครหา
ใช่
Marshall สไตล์ Plexi สไตล์ที่แบบบูติกก็ Friedman เลย
มี2 channel มี boost ด้วย ผมว่าจริงๆครบเครื่องนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเสียง amp จริงเนาะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีณปัจจุบันที่เขาทำมานะครับ ถือว่าเจ๋งมาก ต่อมาครับทอย
ต่อไปครับตัวต่อไปเป็น Soldano อยู่ในเครือของ Boutique Amp เราเหมือนกัน อันนี้เป็น amp สไตล์เหมือนสไตล์สตูดิโออ่ะ 20 วัตต์ มาทั้งในแบบ Head แล้วก็ combo ซึ่งรุ่นนี้มันเหมือนมีเขาเรียกว่ามีวงจรชื่อว่า Galaxy วงจร Galaxy เหมือนแบบว่าแบ่งสไตล์ของการ drive เนี่ยออกมาอีก 4 แบบ คือเหมือนว่าเขาจะมีแบบแตกน้อยแตกรุนแรงแล้วก็แบบตัว lead เขาอะที่เป็นตัวสร้างชื่อเขาตัว Soldano Lead อะก็เรียกว่าเป็นโทนที่มี character หลากหลายรวมไปถึงยังมี Direct Out ด้วย ใส่ IR ได้เหมือนกัน จริงๆ เรียกว่ารีวิวเดือนนี้นี่ IR IR ทั้งนั้นเลยนะ <laughs> เหมือนเป็นเทรนด์แล้วนะ
แต่ว่าหัว amp Soldano จริงๆก็อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในเทรนด์ของ amp ที่คนนิยมใช้เยอะนะแต่รอบนี้จากที่ทอยอธิบายมาเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็น amp Soldano ตัวหนึ่งที่ทำมาให้ครบเครื่อง
ใช่ซึ่ง clean ก็มีนะ และ clean ก็ดีด้วย เป็น clean high headroom เลย รวมไปถึง drive ก็ยังมี character ให้เลือกอีก ก็เรียกว่าครบเครื่องมาก
balance out ต่อ mix ตรงได้เหมาะกับคนสมัยนี้มากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบหัว amp นะครับต่อมาครับอันนี้ผมชอบที่สุดเลย Fender Fender ตัวนี้เป็น American Professional นะครับ ที่มาอยู่ในซีรีส์ที่เป็น 70 ปี Anniversary นะครับ
เขาครบรอบ 70 ปีแล้วเหรอ
แสดงว่า 70 ปีแล้วแหละ นานขนาดนี้
หรือไม่ทันไรยังรู้สึกว่าเขายังครบรอบ 60 ปีไปเมื่อไม่นานมาเองนะ
ใช่ไหมเออ เพราะตอนแรกนี่เห็นเขียนว่า
อืม
60 อยู่เลย
อืม
ตอนนี้ 70 แล้วนะครับ ผ่านมาอีก 10 ปีแล้ว
อืม
เขาก็เลยได้ทำรุ่น American Professional Anniversary 70 ปีขึ้นมานะครับ ซึ่ง
อืม
จริง ๆ แล้วก็จัดอยู่ในซีรีส์ Professional 2 นั่นเองนะครับ สเปคมีความใกล้เคียงกัน แต่จะมีความพิเศษตรงที่ว่าดีไซน์และสีนะครับ ที่ทำออกมาใหม่ คือเห็นครั้งแรกรู้สึกว้าวมาก
อืม
รู้สึกถึงความแบบพรีเมียมอ่ะ
จริงจัดโทนสีมาแบบเรียกเหมือนคล้ายๆ Sienna Sunburst แต่ว่ามันมีลาย
เออ
flame ตัว pickguard ก็เป็นลายกระแดงๆ แล้วก็รวมไปถึงสี knob ตัว pickup cover ก็ออกครีมๆมันมีความแบบเก๋าอยู่นะ
เอาง่ายๆถ้าถือตัวเนี้ย รับรองไม่ซ้ำใครแน่นอน
ไม่ซ้ำเลย
แล้วเป็น Limited Edition ด้วยคือผลิตไม่กี่ตัวแน่นอนครับ
เรียกว่าใครหาอยู่ก็ต้องรีบๆนะครับ
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ มาถึง PositiveGrid Spark Cab
เรียกว่าตัวนี้นี่มาแรงนะแต่รีวิวจะออกแล้วเหมือนกันแต่วันนี้เราพูดคร่าวๆก่อนว่ามันทำอะไรบ้าง
ลำโพงลักษณะนี้จริงๆก็มีหลายค่ายที่ทำแล้ว แต่จริงๆมันก็มาในรูปแบบลักษณะเป็น floor monitor หันหน้าขึ้นนะครับ
อืมอืม
หรือไม่ก็เป็นลักษณะคล้ายๆ amp ที่หลายๆค่ายก็มีทำนะครับแต่
อืม
Spark Cab เนี่ยดีไซน์สวย คือจริงๆ มันคือลำโพงแบบ FR FR เนี่ยแหละ มันไม่ใช่ cabinet นะ เออ มันคือลำโพงแบบ
อืม
FR FR ที่สามารถแบบเอาพวก digital effect เนี่ยมาต่อได้ แถมยังสามารถใช้ร่วมกับ Spark Mini Spark Go
ทั้งซีรีส์เลย Spark เนี่ยใช้ด้วยกันได้หมด
เท่ากับว่าคุณสามารถยก Spark และ Spark Cab ไปไลฟ์เล่นสดได้เลย ยังมี Direct Out ที่ตัว Cab อีกด้วยซ้ำก็คือเท่ากับว่าคุณแค่มี
อืม
Spark มี Spark Cab มี Foot Wireless
จบเลยจบงานเลยและราคามันก็ถ้าเทียบกับค่ายอื่นก็ถูกนะ จริงๆ FRFR เนี่ยก็เหมือนเป็นกิมมิคของแบบมือกีตาร์นะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างพวกลำโพงอย่าง Head Rush หรืออะไรเงี้ยนะมันก็คือลำโพง PA นี่แหละ แต่ทีนี้มันเราจะ FR เราจะเห็นหลักๆก็คือจะเป็นดีไซน์แบบตู้ PA ใช่ไหม
อืม
กับอีกแบบนึงคือเป็นตู้ที่เป็นสี่เหลี่ยม
อืม
ซึ่งจริงมันให้โทนต่างกันนะ ไอ้พวกสไตล์ตู้โทนสี่เหลี่ยมเนี่ยมันให้ feel เหมือนตู้กีตาร์มากกว่านะ
อ่ะยกตัวอย่างอย่าง FIFR ที่ขยายความให้ฟังอย่างที่ทอยว่าก็คืออ่ะยกตัวอย่างอย่างหนึ่งค่ายคือ Headrush ที่เป็น
อ่า
floor monitor อย่างนี้เนาะ
อ่า
กับ Laney
อย่าง Laney หรือแบบ
เออ
Kemper อะไรเงี้ย
อ่า
ที่เป็นตู้ทรงสี่เหลี่ยมอ่ะมันให้โทนเสียงเหมือนกันนะ
ผมว่ามันไม่เหมือนกัน
ซึ่งถ้าใครอยากได้อาการแบบเหมือนตู้กีตาร์แนะนำพวกทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็แนะนำ Spark Cab ด้วยเพราะว่าราคาดีมาก
ราคาดีมากถ้าเทียบกับในลักษณะที่ใกล้เคียงกันและเสียงคือโคตระดีมากครับ ต่อมา ผมรับรองว่าทุกคนจะต้องรอสิ่งนี้ใครๆก็กรี๊ดผมก็กรี๊ดคุณก็กรี๊ดทุกคนก็กรี๊ดครับ พวกเราเองเนี่ยก็คาดหวังว่าแบรนด์นี้จะทำอะไรในลักษณะนี้ เพราะว่าแบรนด์เขาเป็นจุดแข็งมากๆกับเรื่อง preamp ถ้าเป็นในลักษณะดิจิตอลเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าส่วนตัวรู้สึกประทับใจในเสียง amp ของเขามากที่สุดเขาคือ
Kemper
Profile Player
เรียกว่ามาอยู่ในลักษณะคล้ายๆกับ Stompbox ขนาดเล็กๆ เอาไปอยู่ในบอร์ดของคุณได้แล้วหลายๆคนก็แบบว่า Kemper มีแต่หัวอันใหญ่บอร์ดใหญ่ใช่ไหม
ได้
นี่ก็ออกมาแล้วในที่สุดก็ออกมาแล้ว
แล้วจากที่ดูคือราคาน่ารักมาก
ราคาเปิดไปแล้วที่ 16,900
สำหรับหลายๆคนที่ต้องบอกว่าชอบโมเดลเสียง amp ของ Kemper เป็นทุนอยู่แล้วนะครับเราสามารถใช้เขาเนี่ยเราเห็นเลยมี footswitch 3ปุ่มก็คือแบบจริงๆเขามี amp ดีอยู่แล้วเขาก็มี effect ด้วยคือคุณจะใช้เป็น standalone ก็ได้มี XLR out ได้นะครับที่สำคัญคือสามารถปรับกับแอปพลิเคชันได้ด้วยในการปรับเสียงแล้วคุณจะใช้ร่วมกับ effect อนาล็อกนะครับเรียกว่ารอบนี้ตอบโจทย์นะครับไอเดียดีความคิดดีต้อง Kemper Profile Player ครับ
สุดยอดเลยจริงๆ ถ้าแบบใครมี amp คอลเลกชันอยู่ที่บ้านแล้วแบบเฮ้ยจะหิ้วไปเล่น แล้วแบบมีบอร์ดอยู่อะไรเงี้ย สมมติแบบอยู่บ้านได้แบบอนาล็อกหมดใช่ไหม
ใช่
อยากจะหิ้ว amp ที่บ้านไปหิ้วไปหมดก็ไม่ไหว โปรไฟล์ใส่ Kemper Player นี้ไป โอ้โหจบ
คุณมี3ตู้คุณดูดมา1 2 3คุณเอาไปเล่นได้เลย
เรียกว่าเป็นอีก pedal หนึ่งที่หลายๆคนเฝ้าคอย ต่อไปก็เรียกว่าเป็น signature ของมือกีตาร์ระดับตำนาน ซึ่งก็เรียกว่าไม่อัปเดตมาหลายปีแล้วนะ ก็คือเป็น Ibanez Joe Satriani JS3 CR รอบนี้ก็ยังคงสไตล์ความอวกาศเหมือนเดิม
ก็สวยดีนะจริงๆ Ibanez Joe Sas เนี่ยถ้าเราเคยเห็นมันก็คือคล้ายๆมีความ S Series อะ JS ก็คือ Joe Sas S Series รอบนี้ก็ทำมาได้สวยดีดูแบบก็คือสไตล์โจแบบเดิมมาแหละแต่ก็คือน่าจะมีการแบบ ปรับแต่งทำดีไซน์ใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้นนะครับก็ Made in Japan เนาะอยู่แล้ว
ใช่ แต่พูดถึงในรอบปีช่วงนี้เนาะก็เรียกว่า Ibanez ก็มาโทนสีนี้นะ ตั้งแต่อะไรนะ Tim Henson ก็มาโทนนี้ของ Joe Sat ก็ยังออกเป็นโทนนี้เหมือนกันนะ
ใช่ครับเพราะว่าก็คิดว่าจริงๆน่าจะจับทางได้แล้วแหละว่าจริงๆแบรนด์ Ibanez เนี่ยถ้าเกิดว่าทำสีในลักษณะเนี้ยก็ทำให้มี character ตรงกับแบรนด์ได้ใครเป็นสาวก Joe Satriani ต้องห้ามพลาดนะครับ Ibanez Joe Satriani JS3 CR นะครับผม
ตัวสุดท้ายที่จะจบ Trendy Monthly เดือนนี้ก็คือ ยี่ห้อ Alabs Audio ครับ
คืออะไรครับ
เป็น effect ก้อนที่ราคาประหยัดมาก เป็น effect ดิจิตอลที่ราคาไม่ถึง 4,000
เป็น effect ดิจิตอลอันนี้ถามแบบว่าไม่มีข้อมูลเลยนะก็คือจากที่เห็นก็คือดูเป็น Stompbox เนาะ
ใช่ เป็น Stompbox มี Reverb Modulation Delay
Stompbox แต่ว่ามันเป็น เฮ้ยแต่ว่าดีไซน์สวย
แล้วก็ราคาประหยัดเสียงก็เรียกว่าสู้ค่ายยักษ์ใหญ่ในราคาเรนนี้ได้สบายๆ
โอ้ถ้าอย่างนี้ก็เก็บเรียบเลยเพราะว่าราคาดีขนาดนี้
ใช่ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ารีวิวออกมาจะเป็นไง เราไปชมหลังจากที่ออกแล้วแล้วกันครับ
ก็ยังคอยติดตามกันแล้วกันครับสำหรับ Alabs Audio นะครับผมก็สำหรับเทรนด์เครื่องดนตรีเดือนนี้ก็ประมาณนี้เนาะจริงๆเรียกว่าถือว่าเยอะนะสำหรับหลายๆค่ายหลายๆยี่ห้อที่แบบทำสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยสำหรับวงการณเวลานี้เนี่ยถือว่าประทับใจ มีการพัฒนาที่ดีขึ้นสำหรับวงการสำหรับเครื่องดนตรีนะครับ
จบไปแล้วกับข้อมูลเครื่องดนตรีทีนี้เรามาดูข่าวสารดนตรีบ้างเรามีข่าวอะไรบ้างครับ
จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่เป็นข่าวแต่ผมแอบเห็นนะครับแอบเห็นเขาโพสต์ Facebook แล้วแหละจริงๆมันก็ต้องแบบเห็นแล้วแหละเนาะเราเป็นแบบ user ไปท่องโลกออนไลน์ สำหรับวงที่เรียกว่าใครก็ต้องรู้จักณเวลานี้นะครับก็คือวง Taitotsmith นะครับได้ยินว่าพี่ๆเขาจะมีคอนเสิร์ตในปีหน้าจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าถือเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของวงเลยก็ว่าได้ที่แบบเป็นวงแบบ Taitotsmith วงเดียวเลยนะครับที่เขาจัดคอนเสิร์ตขึ้นมาก็คือเรียกว่าแฟนคลับเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะเยอะมากๆแหละผมก็เป็นหนึ่งในแฟนคลับเขานะครับวงนี้
อืม อืม
มีดนตรีหลายแนวให้ฟังนะครับฝีมือนักดนตรีทุกคนจัดจ้าน feeling นักร้องคือโคตรสุดนะครับจัดวันที่เท่าไหร่ครับผม
จัดวันที่ 14 กันยาปีหน้าเลย
โอ้จริงหรือเปล่าไม่รู้เห็นเขาว่าอย่างนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆ
เรียกว่าเป็นข่าวหลุดเป็นข่าวหลุด
เป็นข่าวหลุดมายังไงก็ต้องลองฝากติดตามที่เพจ Taitotsmith ได้นะครับผม
ก็จบไปแล้วครับกับ Trendy Monthly เดือนมกรา
ข่าวสารดีๆที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์เครื่องดนตรี
ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าคุณชอบหรือว่ามีสินค้าอะไรที่อยากให้เราเอามารีวิวคร่าวๆบ้างก็แจ้งมาได้เราก็จะหาข้อมูลมาแนะนำกันครับผม
ส่วนใครที่ไม่อยากจะเชยไม่อยากจะไม่ทันโลกนะครับ ต้องกดมาดูรายการ Trendy Monthly นะครับ แล้วจะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์วันนี้ก็จบรายการเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ